อยากขายของที่มีคนรอซื้ออยู่แล้วอะมีสินค้าอะไรไซบอกเลยว่าหนีไม่พ้นสินค้าตามกระแสวันนี้ไซขอยกตัวอย่างสินค้าตามกระแสก็คือต้นไม้นะคะต้นไม้เนี่ยพอฟังปุ๊บแล้วคนบอกว่าคุณทรายพี่เออคือปลูกอะไรก็ไม่โตปลูกอะไรก็ไม่ได้ไม่มีพรสวรรค์เลยอะไรเงี้ยเราไม่ได้แนะนำให้คุณขายต้นไม้ค่ะแต่เราจะแนะนำให้คุณขายอ c เซสซอรี่ที่คนที่ขายต้นไม้เนี่ยหรือคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยเขาต้องใช้นะคะคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปขายต้นไม้นั้นๆเหมือนกับเขาถูกไหมเพราะว่าอาจจะเสียราคากันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไซมีวิธีคิดที่แหวกแนวกว่านั้นก็คือว่าเราหาสินค้าอย่างอื่นที่คนขายต้นไม้คนปลูกต้นไม้ต้องใช้เอามาขายนะคะในเว็บหนึ่งหกแปดแปดเนี่ยบอกเลยว่ามีทุกอย่างนะคะกลุ่มลูกค้าที่ไซต้องการจะไปขายก็คือคนที่ปลูกต้นไม้ในบ้านหรือว่าปลูกต้นไม้ในพื้นที่จำกัดปลูกต้นไม้ในที่ร่มอ่ะเราก็มองดูแล้วว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่เขาต้องใช้บ้างหนึ่งชั้นวางที่สามารถที่จะเรียงกระถางในแนวสูงได้เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะสองอาจจะเป็นกระถางทรงเก๋ๆก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยเราดูตามมูลค่าของต้นไม้ค่ะว่าราคาเท่าไหร่ที่เขาซื้อสมมติว่าเขาซื้อต้นไม้สักแบบประมาณต้น หนึ่งพัน สองพัน อย่างเงี้ยเราก็อาจจะดูเป็นกระถางที่ราคาไม่แพงอาจจะแบบไม่กี่ร้อยบาทอย่างเงี้ยอ่ะสองสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาซื้อได้ถูกไหมหรืออาจจะเป็นโรงเรือนอย่างหลายๆคนบอกว่าพี่เนี่ยไม่ถึงขนาดต้องปลูกในบ้านแต่ว่าพี่เนี่ยอาจจะมีบริเวณบ้านแต่ว่าไม่รู้มันแดดแรงแดดมันเบาหรือว่าต้นไม้แบบไหนที่มันจะต้องใช้แดดประมาณไหนเลยจะนำเสนอนะคะอันนี้เนี่ยเป็นโรงเรือนเพาะปลูกต้นไม้แบบสำเร็จรูปอย่างเงี้ยในรูปอย่างสมมติหลายๆคนมองว่าเฮ้ยสมัยก่อนไงพอเราจะปลูกต้นไม้หรือทำอะไรสักอย่างแบบงานช้างเลยว่ะเราต้องหาที่ต้องไปหาช่างมาทำเหล็กทำโครงแล้วก็ต้องดูด้วยว่าแสงอาทิตย์มาทางไหนดินน้ำลมไฟอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้มันมีตัวเรือนสำเร็จรูปออกมานะคะด้านในก็มีไฟด้วยเห็นไหมคือมันมีไฟติดเพื่อที่จะแบบว่าอุณหภูมิประมาณนี้เหมาะกับต้นไม้แบบนี้แล้วเราก็แค่ตั้งโรงเรือนลงไปแล้วก็ต้นไม้ไปใส่อ่ะไปต่ออีกอันนึงก็คือว่าอ่ะอย่างนี้มันก็คือเป็นตัวครอบนะคะอาจจะกันแมลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าบ้านเราอาจจะมีสัตว์อ่ะเวลาเราเลื่อนมาดูนะอันนี้เป็นวิธีการนำเสนอขายที่มองข้ามไม่ได้นะเห็นไหมมีหมูมีหมาอย่างเงี้ยก็กลัวว่าหมาจะทำลายต้นไม้แล้วก็เอานี้มาครอบไว้แล้วมันก็เก็บง่ายด้วยค่ะเป็นเหมือนเต็นท์น่ะนะทีนี้ลึกลงไปกว่านั้นก็คือกล้องจ้ะอันเนี้ยคือจริงๆไซอ่ะไม่ได้มีความรู้เรื่องต้นไม้นะแต่ว่าคือไซมองแล้วว่าเฮ้ยถ้าเขาเอาไปส่องใบส่องอะไรเงี้ยอาจจะดูเป็นแบบเนื้อยงเนื้อเยื่ออะไรหรือเปล่าสำหรับคนที่เล่นต้นไม้นึกออกไหมคือคนที่ขายต้นไม้เนี่ยโอเคคุณอาจจะขายแคนตัสขายด่างขายพลูอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะนำสินค้าเหล่านี้มาพ่วงขายให้กับคนกลุ่มนี้ได้เราไม่จำเป็นต้องไปขายเหมือนใครแต่สินค้าตามกระแสมันเป็นอะไรที่น่าขายมากๆแล้วก็มีคนรอซื้อไงอันนี้คือคำตอบก็คือมีอยู่แค่นี้คืออยากจะขายอะไรก็ได้ที่มีคนรอซื้อนะคะวันนี้ใส่มาให้แนวคิดว่าเราจะสามารถขายสินค้าตามกระแสอย่างเงี้ยได้ยังไงแล้วมีวิธีคิดมีวิธีหาสินค้าอย่างเงี้ยได้ยังไงนะคะฝากติดตามด้วยนะคะคลิปต่อๆไปก็จะมีสาระสำคัญแบบนี้มาบอกนะคะกดกระดิ่งแล้วกด subscribe ให้ด้วยค่ะ